หมุนติละนัด โอ้ย บ่ตื่นเต้นครีเอเตอร์เลยเว้ย แบบนั้นแหละ
ใครที่กำลังมองหาสถานที่ท่องเที่ยวใหม่ๆ ในจังหวัดอุบลราชธานี บอกเลยว่าต้องไม่พลาด สวนเดือนนภาอินทผลัมที่อำเภอวารินชำราบ ที่นี่ไม่ใช่แค่สวนเกษตรธรรมดา แต่ยังเป็นสวนอินทผลัมที่ปลูกแบบปลอดสาร รสชาติหวานกรอบสดชื่น และยังเปิดให้เข้าชมฟรีอีกด้วย โดยสวนเดือนนภาอินทผลัม ตั้งอยู่ที่หมู่ 10 บ้านราษฎร์เจริญ ตำบลท่าลาด อำเภอวารินชำราบ เจ้าของพื้นที่คือ นางสาว เดือนนภาศรีสังปัด ได้ปรับเปลี่ยนพื้นที่นาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2563 มาเป็นพื้นที่ปลูกอินทผลัม โดยมีพื้นที่ปลูกจำนวน 4 ไร่ พร้อมจำหน่ายผลผลิตอินทผลัมหน้าสวน และให้นักท่องเที่ยวได้ชิมฟรี นักท่องเที่ยวที่มาเยือนสามารถเพลิดเพลินไปกับกิจกรรมหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นเดินชมสวนอินทผลัม สัมผัสบรรยากาศธรรมชาติร่มรื่น ถ่ายภาพสวยๆ ท่ามกลางสวนอินทผลัมแนวเกษตรท่องเที่ยว อิ่มอร่อยกับอาหารและเครื่องดื่ม ภายในสวนมีร้านกาแฟเดือนคอฟฟี่ ร้านอาหารคาเฟ่แบบนั่งชิล ภายใต้คอนเซปต์ จิบกาแฟและสวนอินทผลัม เครื่องดื่มพิเศษได้แก่ อินทผลัมนมสด และอินทผลัมน้ำผึ้ง การเดินทางสะดวกสบายห่างจากตัวเมืองวารินชำราบเพียง 20 กิโลเมตร เวลาเปิดสวนวันจันทร์ถึงศุกร์ 9 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา วันเสาร์อาทิตย์ 9 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา
ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวเดือนนภาศรีสังปัดนะคะ ที่นี่ก็คือสวนเดือนนภาอินทผลัมค่ะ ที่สวนก็จะมีนกกระจอกเทศนะคะ ส่วนมากเด็กๆจะมาให้อาหารนกกระจอกเทศค่ะเป็นกิจกรรมค่ะของเรา แล้วก็สามารถเดินชมสวนได้ค่ะ แล้วก็ชิมได้ ลูกค้าชอบแบบไหนชอบแบบไหนรสชาติหวานกรอบอร่อย ถ้าลูกค้าชอบก็คือให้ลูกค้าตัดได้เลยค่ะ กิจกรรมทางสวนเรานะคะ มีให้เลือกสีแดงแล้วก็สีเหลืองค่ะ มันจะมีช่วงที่เปิดขายลูกนี้ก็คือช่วงเดือนสิงหากันยาค่ะ ช่วงนี้ค่ะ แล้วก็เปิดตลอดนะคะ ทางร้านเปิดตลอดค่ะ คือมีอาหารบริการตลอดคือส้มตำอาหารตามสั่งแล้วก็พวกก๋วยเตี๋ยวค่ะ มีให้ชิมตลอดค่ะ แล้วก็ผลไม้ที่สามารถแปรรูปได้ก็คืออินทผลัมที่เราสามารถเอามาทำแห้งได้ค่ะ ค่ะ ทางสวนเราก็เชิญชวนทุกคนนะคะ มาเที่ยวมาเยี่ยมชมได้ค่ะ